วันนี้พวกเราทั้ง 4 คนพาเพื่อนๆมาเที่ยวทำกิจกรรมสนุกๆกันที่นี่เลยครับสวนไทรโยครีสอร์ทจังหวัดกาญจนบุรีกับ Water Adventure ชุดเครื่องเล่นทางน้ำที่นำเข้ามาจากอเมริกา เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เล่นสนุกกับกิจกรรมทางน้ำกันโดยเฉพาะ และวันนี้เรามีแขกรับเชิญเป็นสาวน้อยน่ารักยูริอุคุริ beauty blogger ชื่อดังและเจ้าของสีผมสุดหวานที่มีแต่คนชื่นชอบและติดตามกดไลค์ในโซเชียลนับแสนคน เตรียมตัวมาสนุกกับภารกิจที่ต้องยื้อยุดฉุดกระชากสุดมันในแม่น้ำแควน้อย เพื่อพิชิตใจสาวกับพวกเราไอทีนคลับนะครับ สำหรับการเดินทางมายังสวนไทรโยครีสอร์ทจังหวัดกาญจนบุรีนะครับเริ่มต้นจากกรุงเทพถึงกาญจนบุรีให้ขับรถเลยอำเภอท่าม่วง จะเจอกับ3แยกถนนเลี่ยงเมืองครับด้านขวามือก็จะเป็นร้านรจนาของฝากเลี้ยวขวาไปตามทางถนนเลี่ยงเมือง และหลังจากนั้นก็ขับตรงไปจนเจอกับสี่แยกแก่งเซียนขับผ่านสี่แยกแก่งเซียนมานะครับผ่านมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีเจอสี่แยกบ้านเก่าให้ขับรถตรงไปตามทางหลวงหมายเลข323จนพบกับ3แยกปราสาทเมืองสิงห์ให้ขับรถตรงไปอีกประมาณ3กิโลเมตรแล้วเลี้ยวซ้ายไปตามป้ายสวนไทรโยครีสอร์ทขับรถตรงมาจนเจอ3แยกอีกครั้งหนึ่งให้เลี้ยวซ้ายไปตามทางสะพานถ้ำกระแสขับตามทางมาเรื่อยๆข้ามทางรถไฟ500เมตรจะเจอสี่แยกตรงกลางหมู่บ้านวังสิงห์ให้เลี้ยวขวาแล้วขับรถตรงมาอย่างเดียวจนสุดทางก็จะเจอกับสวนไทรโยครีสอร์ทแล้วล่ะครับ เมื่อถึงสวนไทรโยคทั้งทีเนี่ยมันต้องเซลฟี่กันหน่อย
มา
มา เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ไลน์มาแบบนี้แสดงว่าแขกรับเชิญของเรามาถึงแล้ว
ไหน
พร้อมมาจนภัยกับหนุ่มๆไอทีนคลับแล้วค่ะ
พร้อม ว่าแต่อยู่ไหนอ่ะ
นั่นไง แล้วมาแล้ว สวัสดีครับแขกรับเชิญของเราประจำสัปดาห์นี้นะครับเป็นสาวสวย beauty blogger ครับน้องยูริอุคุริครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยูริครับผมอยากรู้ว่ามีชื่อเสียงมาจากอะไรครับ
อ๋อยูริก็จะทำคลิปสอนแต่งหน้าทำผมนะคะแล้วก็มีรีวิวผลิตภัณฑ์ค่ะก็เป็นชื่อเสียงทางด้าน beauty blogger โดยตรงเลยค่ะ
ผมอยากรู้ว่าทำไมถึงชอบการเป็น beauty blogger ครับ
ก็ได้แชร์ความรู้ให้สาวๆ ได้ไปลองทำกันเองนะคะ ก็เป็นวิธีที่สาวๆเนี่ยประหยัดเงินไม่ต้องไปเรียนแต่งหน้าหรือทำผมนะคะ ก็สามารถทำเองได้ง่ายที่บ้านค่ะ
อ๋อครับ แล้วปกตินี่ชอบแบบสไตล์ไหนครับ
ส่วนใหญ่จะสอนแบบว่าเน้นแต่งง่ายๆใสๆแต่งได้ทุกวันนะคะ แล้วก็จะเป็นโทนแบบสาวเอเชีย สาวญี่ปุ่นเกาหลีอะไรเนี่ยนะคะ
เอางี้ดีกว่าครับไหนๆเราก็อยู่กับเจ้าแม่ความสวยความงามขนาดนี้เนี่ยเราให้สาวยูริเนี่ยนะครับผมวิพากษ์วิจารณ์โครงหน้าของแต่ละคนกันดีกว่าถ้าเกิดพวกเราเนี่ยจะต้องแต่งหน้าเนี่ยจะต้องเพิ่มอะไรหรือว่าจะต้องลดอะไรบ้างเริ่มจาก
หน่อย
คนนี้ก่อนดีกว่า
เริ่มจาก
ผมแม่
อ๋อ คนนี้ต้อง shading กลาง เพราะหน้ากลมนิดนึงนะคะใช่ใช่ใช่เป็นคนมีแก้มก็ต้องแบบว่าทำ bronzer เยอะๆหน่อย
แล้วอะไรอีก
หรือพอจะมีจุดเด่นอะไร
ต้องเฉดให้มีรักยิ้มอะไรอย่างงี้ป่ะ
ไม่โอเคแล้วเอาแค่ให้หน้าเรียวกว่านี้นิดนึงใช่
แล้วต่อไป
โอ้โหทั้งหน้า
อันนี้ก็แบบว่าเน้นเรื่องใต้ตาโบนะคะ ก็ต้องแบบคอนซีลเลอร์เยอะๆ
คือนอนดึก
บริง
นอนดึกอะไรเงี้ยเหรอครับ
แพนด้ามาแล้วใช่
ไม่น่าถามเลยพวกเรา
ต่อไปผม
อันนี้เหรอทำอะไรดีอ่ะ อันนี้โอเคแล้วนะ
หล่อเลย
ไม่ยุติธรรมเลยนะ
ครับ
ไม่น่าถามเลยพี่ตน
ไปผมนะครับ
อันนี้เหรอ ก็น่าจะรอให้เหล็กดัดฟันเสร็จเนาะ ก็น่าจะเข้าที่แล้ว นอกนั้นก็โอเค ตาก็โต
อ๋อแสดงว่าเราสองคนก็โอเคแล้ว อันนี้ต้องเพิ่มเติม
ได้หน้าเอเชียต้องเติมหน่อย
โครงหน้าของเราอะมันดู international อยู่แล้ว
เอาอย่างนี้ดีกว่ามาพูดถึงเรื่องส่วนตัวดีกว่าครับ
ค่ะ
เวลาว่างเนี่ยชอบทำอะไรครับ
ชอบทำอะไรก็ชอบแต่งหน้าสิคะ เป็น beauty blogger
ไม่ใช่หมายถึงอย่างอื่นนะครับนอกจาก
ไปเที่ยวอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ชอบไปเที่ยวชอบไปแบบว่า ไปต่างจังหวัดไปเที่ยวถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าเล่นน้ำก็น่าสนุก
อ๋อชอบเล่นน้
น้ำแบบไหนทะเลน้ำตก
อุ้ยได้หมดได้หมด
ได้หมดเลย
ดีเลยครับ ถ้ายูริชอบกิจกรรมทางน้ำแบบนี้แล้วก็เดี๋ยวพวกเราทั้ง 4 คนเนี่ยจัดให้เลยครับ
อุ้ยโอเคเลยค่ะ
แต่ว่าก่อนอื่นนะครับ ไปพบกับหนุ่มสาวที่มากด้วยความสามารถและก็หน้าตาดีกับช่วงนี้ครับ So Cool School Now
So Cool School ในวันนี้เราอยู่กันที่โรงเรียนจินตศิลป์การดนตรีทาวน์อินทาวน์โรงเรียนที่มีการเรียนการสอนระดับคุณภาพ ได้รับการรองรับจากกระทรวงศึกษาธิการ และมีวิชาที่เปิดสอนในปัจจุบันหลากหลายแนว ทั้งขับร้อง เปียโน กลองชุด กีตาร์คลาสสิก ไวโอลินทำให้มีผู้สนใจสมัครเรียนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และในวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาเรียนร้องเพลงขั้นพื้นฐานกับคุณครูไก่ และน้องโซล่าคนเก่งกัน ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ
หนูร้องเพลงได้3ภาษาค่ะ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษาเกาหลีค่ะ
วันนี้ครูไก่จะมาสอนเพื่อนๆชาวไอทีนคลับ ฝึกพื้นฐานการร้องเพลงร้องเสียงสูงและเสียงต่ำได้ง่ายขึ้น ขั้นแรกของการฝึกให้เพื่อนๆวางลูกปากให้ถูกต้องก่อน ลักษณะของปากจะต้องกลม ก่อนเปล่งเสียงนะคะ จะต้องใช้มือนะคะมาจับตรงหน้าท้องให้รู้สึกถึงการทำงานของกระบังลมนะคะ เวลาร้อง Head Voice เนี่ยจะต้องใช้แรงนะคะ support จากกระบังลมยกคิ้วให้มากขึ้น น้องๆคนใดนะคะ สนใจจะเรียนร้องเพลงที่ทางโรงเรียนจินตศิลป์เพื่อนๆสามารถเข้ามาสมัครกันได้ค่ะ
ทั้งเก่งมีความสามารถและใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ในช่วงปิดเทอมได้แบบนี้ ก็ต้องยกตำแหน่ง So Cool School แนวของเราให้เลยครับ ดูหนุ่มๆของเราสัปดาห์นี้จะลันลากันมากเลยนะครับ หลังจากที่ได้ทำความรู้จักกับสาวสวยยูริกันแล้ว ช่วงหน้ามีอะไรรออยู่ เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันนะครับ